ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย แล้วก็วางใจให้สบาย ไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ การสูดลมหายใจยาว ผ่อนลมหายใจยาว กายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกก็จะชัดเจน เราพยายามทำความเข้าใจ ลักษณะของการหายใจเข้าออก หายใจยาวก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจออกยาวก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ อันนี้เป็นการเจริญสติ เป็นการสร้างผู้รู้ ลงที่กายของเรา ส่วนใจของเรานั้นเขายังเกิดเกิดดับดับอยู่ บางทีก็อาการของขันธ์ห้า หรือว่าความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิด ตรงนั้นเขามีอยู่เดิม ความเกิดของใจก็มีอยู่มาแต่ก่อน ความเกิดของขันธ์ห้า ก็มีมาตั้งแต่ใจหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ มาสร้างภพของมนุษย์ มาอาศัยกายเนื้ออยู่ ตัวใจก็เกิดต่อ แล้วก็กลับมาอยู่ในกายใหม่ เกิด ไปเรื่อยๆ บางทีก็เป็นธาตุของกิเลส บางทีก็ มีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยาก อยากร่ำอยากรวยอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นความเกิดเขามีอยู่ เขาหลงเขาถึงเกิด ถ้าไม่หลงเขาไม่เกิด เกิดเป็นธาตุของกิเลส แล้วก็มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเอง แล้วก็เกิดต่อ แล้วก็มาอาศัยภพของมนุษย์ ร่างกายของเรานี้เรียกว่าภพมนุษย์ในหลักธรรม คือภพหนึ่ง ภพของมนุษย์มีหลายภพที่ผ่านๆมาภพของสัตว์เดรัจฉาน ภพของภพภูมิเทวดา พรหมจนกระทั่งถึงนิพพาน แต่เวลานี้ใจของเรามาสร้างขันธ์ห้ามาสร้างภพของมนุษย์อยู่ นอกจากปัญญาของผู้รู้ถึงจะเข้าใจถึงจะเข้าถึงคือปัญญาของพระพุทธองค์ ท่านได้ ค้นพบแล้วก็เอามาจำแนกแจกแจงวิธีการแนวทางที่จะเข้าถึงทรัพย์อันนี้ เราพยายาม เดินตามคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องอัตตาอนัตตา สอนเรื่องวิมุตติเรื่องสมมุติ สอนเรื่องหลักของความจริงของชีวิตคือหลักของอริยสัจสี่ สอนแนวทางวิธีการดับทุกข์จาก การเจริญสติลงที่กายแล้วก็อบรมใจชี้เหตุชี้ผลจนกว่าใจจะคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ถ้าแยกรูปแยกนามได้ สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงก็จะเปิดทางให้เรา เพียงแค่แยกรูปแยกนามได้นั้นยังไม่จบ เราต้องตามดูตามรู้ตามเห็นอาการของขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง ทำไมใจถึงเข้าไปหลงเข้าไปรวมทำให้เกิดอัตตาตัวตน เราต้องพยายามดูเข้าให้ถึงรู้เรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเรา แล้วก็ดับความเกิดของใจละกิเลสของใจจนไม่เหลือนั่นแหละจนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ใจของเรามีกิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียดใจของเราเกิดแต่ใจตัวเดิมนั้น บริสุทธิ์ แต่เขาไม่รู้เขาถึงเป็นทาสของกิเลส เป็นทาสของการเกิดเกิดในภพน้อยเกิดในภพใหญ่จนกระทั่งมาถึงภพมนุษย์ พระพุทธองค์ท่านมาตรัสรู้ในภพของมนุษย์เพราะว่ามนุษย์ได้สอนตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นวิธีการแนวทาง ความจริงมีอยู่ในกายของเราหมดเว้นเสียแต่ว่าเราจะมีกำลังศรัทธากำลังสติปัญญาเข้าไปชี้เหตุชี้ผลมันขัดเกลามันเอาออก จนใจยอมรับความเป็นจริงได้มองเห็นหนทางเดินได้ก็ต้องพยายามพยายามยังประโยชน์ ทั้งสมมุติประโยชน์วิมุตติให้เกิดขึ้นในกายในใจของเรามองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ความจริงมันเป็นอย่างนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้ถึงมีการเกิดของใจ มีเขาไปก่อภพสร้างภพสร้างชาติเป็นทาสของกิเลส ไม่จบไม่สิ้นเรามาละกิเลสมาดับความเกิดของใจ ชี้เหตุชี้ผลใจยอมรับความเป็นจริงการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิดเป็นทาสของกิเลสเขาก็ไม่เอา ให้อยู่ด้วยปัญญาล้วนๆเราต้องศึกษาเรื่องกายเรื่องใจของเราให้ละเอียด ต้องเป็นอยู่ด้วยปัญญาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง มองเห็นหนทางเดินของตัวเรา ว่ากายเนื้อแตกดับแล้วเราจะไปไหนจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดเราได้สร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามทำให้เต็มเปี่ยม มีโอกาส เพราะว่ามนุษย์นี้เกิดมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรมทำความเข้าใจให้ถูกต้องแล้วก็ละกรรมดับความเกิดสนุกสร้างบุญตัวใจนั่นแหละคือตัวบุญ ทำกายทำวาจาทำใจของเราให้เป็นบุญเราก็จะอยู่กับบุญ ทำความเข้าใจกับสมมุติวิมุตติทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลกเราก็จะเข้าใจชนะตัวเราแล้วเราก็ชนะหมด ทีนี้เราก็พยายามยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สมมุติประโยชน์ฝากเอาไว้ในโลก เราจะไปมองข้ามบุญทั้งบุญสมมุติเราก็ทำให้เต็มเปี่ยมบุญทางด้านวิมุตติก็หัดสังเกตหัดวิเคราะห์หัด ขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ดับความเกิดของใจของเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นมันไม่เหลือวิสัยหรอกใจของคนเรานี้สอนได้ใจของคนเรานี้ถ้ามีเหตุมีผลชี้เหตุชี้ผลเขาก็ยอมรับความเป็นจริงได้ต้องอาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบ แล้วเอามาเปิดเผยให้ชาวโลกได้ รู้เห็นตามความเป็นจริงก็จะได้ไม่ได้ทุกข์หลวงพ่อจึงได้พาทำ สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ นามพุทธเมตตาหลวงเพื่อระลึกนึกถึงองค์ พระพุทธองค์เป็นองค์แทนของท่านแล้วก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากส่วนที่ท่านเสด็จมาประดิษฐานเอาไว้ในมหาเจดีย์ใหญ่ฝากเอาไว้ให้มนุษย์ได้กราบไหว้ เทวดาได้กราบไหว้สักการะบูชาให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ณสถานที่ตรงนี้ ฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเราทุกคนมีโอกาสก็ขอเชิญมาร่วมกัน บางคนบางท่านก็ นำทองมาฝากเอาไว้เพื่อที่จะได้ตีทำฉัตรมหาเจดีย์ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ได้ สองกิโลกว่าที่ญาติโยมนำมาถวายฝากเอาไว้ถึงเวลาก็จะได้ไปทำฉัตรมหาเจดีย์ใหญ่ฝากเอาไว้ในแผ่นดินมีโอกาสก็บอกกล่าวพี่น้องเราทุกคนมาร่วมกัน มาช่วยกันเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเป็นทรัพย์สมบัติของทุกคนเป็นสมบัติของส่วนกลางพวกเราจากไปแล้วคนรุ่นหลังก็จะได้สานต่อไม่ได้ลำบากฝากบุญกองมหึมาเอาไว้ในแผ่นดินนี้ไปที่ไหนเราก็จะได้ไม่ได้ตกอับไม่ได้ลำบากก็ขอเชิญนะ เอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสานต่อทำความเข้าใจกันให้รู้ทุกอิริยาบถ